สวัสดีครับผม Bghxst นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวปราณสายฟ้านะครับซึ่งไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามารีวิวกันก่อนเลยดีกว่าซึ่ง passive ของ ปราณสายฟ้าเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ สายฟ้าขึ้นรอบๆดาบนะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2ก็คือเวลาเราตีเนี่ยเวลาเราตีโดนเนี่ย ศัตรูจะมีแบบ stun มากขึ้น mini stun ทำให้แบบเราสามารถต่อ combo ได้ยาวๆนะ ซึ่ง ท่าแรกเนี่ยเป็นการ พุ่งไปนะพุ่งไปด้านหน้า ซึ่งก็ช้าแนะนำว่า พยายามอย่า ใช้เปิดใน PVP นะเขาจะหลบได้ง่ายมากโอเคส่วนท่าที่2นะครับเป็นการท่า ที่ค่อนข้างจะไกลนะไกลมากเลยแหละโดยการเล็งไปที่ศัตรูนะเล็งไปปุ๊บแล้วกดใช้แล้วตัวเราจะว้าไปใส่ศัตรูแล้วก็พุ่งชนแบบนี้นะ ซึ่งไม่ ควรจะใช้เปิดนะถึงดูมันจะไกลใน PVP เนี่ยมันเหมือนจะไกลนะแต่ว่ามันแก้ทางง่ายมากเลยเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ย เอฟเฟกต์มันจะนานแล้วเขาสามารถป้องกันปุ๊บแล้วก็เขาพอเขาป้องกันได้ปุ๊บเขาสามารถสวนเราได้เลย ทำให้ โดน damage เปล่าๆนะส่วนท่าที่3ก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้จะระยะสั้นหน่อยนะแนะนำให้แบบ ให้ตีไปก่อนนะให้ตีแบบเขาโดนตีนะ พอโดนตีแล้วค่อยใช้ใส่แบบนี้นะ แต่ที่จริงให้เขาไม่โดนบล็อกนะเพราะว่าเราจะเอฟเฟกต์ของเราเนี่ยมันจะมี stun ใช่ไหมทำให้เราตี mini stun ได้นานขึ้น ซึ่งนั่นแหละเป็นข้อดีของเราทำให้เราต่อ combo ได้ง่าย ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ คือแบบส่วนท่าที่4นะจะเป็นการ หมุนไปรอบๆนะถ้าไปอยู่ใกล้ๆก็โดนหรือว่าใช้หลบ skill แรงๆของ ต่างๆของปราณอื่นหรือDemon Art นะ โอเคส่วนท่า5นะเป็นท่าที่ค่อนข้างจะต้องใช้ใกล้ๆนะใกล้ๆนะมันจะปาสายฟ้าไปทำให้ล้มนะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วเราก็พุ่งไปตีก็ได้แล้วแต่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอน คอมโบในฝันนะที่ผมทำไม่ค่อยได้เลยนะซึ่งมันแบบทำยากมากหรือผมไม่เก่งไม่รู้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตอนแรกก็คือเราต้องตีเขาให้ได้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวไม่นะตายเดี๋ยวผมตัดไปโชว์กับตัวอื่นนะเดี๋ยวผมไปหา โอเคตอนนี้มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะโชว์คอมโบในฝันนะซึ่งผมทำติดแค่ครั้งเดียวนะคอมโบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตอนแรกก็ตีเข้าไปก่อน1 2 3แล้วก็ หมุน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 แล้วก็1 2ตีให้ล้มแล้วก็ ใช้แบบนี้ใส่นะ ซึ่ง damage ผมน่าจะแรงเกินก็ มันน่าจะตาย มันก็เลยตายก่อนนะแต่ถ้าแบบนี้ครับสามารถต่อ combo ได้ damage ที่รุนแรงนะแต่ว่า ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะต้องหาจังหวะใช้ดีๆนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไป เล่นปราณสายฟ้าให้ดูใน PVP นะแล้วเดี๋ยวผมจะคัดตอนที่ผมทำคอมโบนี้ติดให้ดูด้วยนะเดี๋ยวไปเจอกันใน PVP ครับ โอเคแล้วมาแล้วนะ สำหรับเกมที่1ใช้ปลาอะไรเอ่ย ที่ปลามาแรง โหดีโหดีนะที่เขาไม่ต่อคอมโบคิดว่าเราบล็อกได้นะ รอ stamina ก่อนรอ stamina ก่อน โอเคเขาบล็อกไปให้เขาบล็อกไป ปุ๊บปุ๊บ เข้าไป เหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้าเหมือนจะเข้ามันไม่เข้า แล้วก็ ชาร์จใส่เลย ปุ๊บ เขาบล็อก เขาบล็อกแล้วก็ ฟันหลังฟันหลัง อยากบล็อกไปอยากบล็อกไป โอ้โหหน้าเขาพอดีโดนเขา คอมโบใหญ่ไปโหดีนะคอมโบไม่สุดทีงั้นแห้งบอกเลยว่าแห้ง นี่ไงยิง โอเค โอ้พิษมันติดนานมาก ปานมันแรงในคอมโบยากนะเพราะมีท่าหนีเหมือนกับ Demon Art ความมืด แล้วก็ซ้ำศพเลยแล้วกัน โอเคไม่เขาหนีไปละ ไม่เป็นไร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 หนีหนีแล้วไงหนีแล้วไง ยังซ้ำได้อยู่ เขาหนีไป นี่ไงเขาหนีไปเขาหนีไป แล้วก็ ล้ม ท่านี้ใช้ยากนะใช้ยากนะท่านี้ ปุ๊บ นี่ เขาหนีมาเขาหนี เรื่องเขาน่าจะน้อยแล้วนะหนีมัน หลบหลบ ยังโดนอีกยังโดนอีก ผมต้องรีบใส่นะเดี๋ยว พิษเขาจะ แล้วก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้ำไปเลย ซ้ำอีกทีให้แน่ใจว่าตายแล้วโอเค โอ้ โหเมื่อกี้ลนไปหน่อยนะไม่ได้ใช้คอมโบเลย แต่ก็ชนะเก็บชัยชนะมาได้ในเกมแรกนะโอเคถือว่าโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปต่อในเกมที่2กันเลยดีกว่า โอเคเรามาในต่อในเกมที่สองนะต้องปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ก็ใช้ โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอปีศาจแล้วนะ เจอแต่ นักล่าสูง นี่ไงรู้ทันรู้ทัน โอเค หลบ โอเคต่อคอมโบได้โอ้โหเท่ต่อคอมโบได้เขามีหายตัวอยู่นะ โอ้ ฟันอยู่เลยจ้ะฟันอยู่เลยจ้ะ นี่ไงเจอท่าสองใส่ ซ้ำศพไปเลยแล้วกันซ้ำศพไปเลยแล้วกันแล้วก็ถอยมา ท่าหนึ่งกับท่าสามนี่สามารถซ้ำศพได้นะผมลืมบอกเนี่ยข้อดีของมัน ไม่ซ้ำศพอีกซ้ำคนนอนได้ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงสวนไปเลยแล้วกันสวนไปเลยแล้วกัน โอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่ นี่ไงหลบหลบหลบท่านี้เห็นไหมใช้ท่านี้หลบได้เราจะหายไปจากแมปเลยโอ้ แล้วก็ ซ้ำซ้ำ ท่าสองผมแน่ใจว่าซ้ำศพได้หรือเปล่า นะ โอเคแล้วก็ตายไปแล้วก็เก็บชัยชนะที่สองไปได้นะ โอเคครับ แล้วนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวปราณสายฟ้าบวกกับใช้จริงใน PVP นะครับสำหรับวันนี้ผม Bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ